สวัสดีค่ะ วันนี้เรามี เจ็ด วิธีทำอย่างไรให้ผู้ชายคิดถึงแต่เราตลอดเวลาค่ะ แน่นอนว่าการเดาใจใครสักคนหนึ่งนะคะ มันช่างเป็นเรื่องที่ยากเย็นมากเหลือเกิน โดยเฉพาะใจของคนรักเรานี่แหละค่ะ วันนี้มาแชร์จึงได้นำเทคนิคการวางตัวชั้นเลิศมาให้คุณสาวๆโดยเฉพาะเลยนะคะ เพื่อที่จะได้ไปปรับใช้กับตัวเอง ให้คนรักของคุณคิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลา และป้องกันการนอกใจได้ด้วยนะคะ ข้อมูลที่นำเสนอในวันนี้นะคะ เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนบุคคลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังข้อมูล หนึ่ง ค่ะ ทำให้เขามีความสุขเวลาอยู่กับคุณ คุณต้องรู้วิธีการเอาอกเอาใจแฟนของตัวเอง ว่าเขาชอบอะไรหรือไม่ชอบอะไร หัดเป็นคนขี้อ้อนนะคะ แต่อย่าให้ถึงขั้นน่ารำคาญ และทำให้เขามีความสุขทุกครั้งเมื่ออยู่กับคุณ เช่นร่วมกิจกรรมต่างๆด้วยกัน และที่สำคัญนะคะ อย่าห่วงสวยมากจนเกินไป เพราะผู้ชายอาจจะเกรงใจจนทำอะไรไม่ได้สะดวกมากนัก ดังนั้นนะคะ คุณควรจะสร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้เขาเสมอค่ะ ข้อที่สองนะคะ รู้จักเว้นระยะให้เขาคิดถึง การจะทำให้คนอื่นคิดถึงเรานั้น คุณจะต้องรู้จักเว้นระยะให้ความคิดถึงทำงานค่ะ โดยเฉพาะคนรักของคุณ อย่าติดตามชีวิตของเขาจนเรียกได้ว่าเป็นปาท่องโก๋นะคะ ต้องวางตัวให้มีชั้นเชิงค่ะ ให้เขารู้สึกคิดถึงคุณตลอดเวลาให้ได้ ซึ่งวิธีนี้นะคะ จะช่วยให้เขาโหยหาคุณมากขึ้นด้วยค่ะ ข้อที่สาม เว้นช่วงเวลาในการตอบข้อความ เมื่อเขาทักข้อความเข้ามาหรือโทรเข้ามาก็ตาม คุณควรจะเว้นช่วงเวลาในการตอบกลับบ้างนะคะ อย่าเอาแต่รีบร้อน เพราะเขาจะเข้าใจว่าคุณเองก็กำลังคิดถึงเขาเหมือนกัน ดังนั้นใช้เทคนิคนี้ในการวางตัวซะ เขาจะได้คิดถึงคุณมากขึ้นค่ะ ข้อที่สี่ เป็นได้ทั้งรุกและรับ แม้จะทำงานมาเหนื่อยทั้งวัน แต่ก็อย่ามองเรื่องเซ็กส์ในชีวิตคู่ว่าเป็นสิ่งที่น่าเบื่อเด็ดขาดนะคะ เพราะมันถือเป็นกิจกรรมที่ทำให้คุณทั้งคู่สานสัมพันธ์ร่วมรักกันอย่างดี ดังนั้นเมื่อถึงเวลาบนเตียง คุณก็ต้องโชว์ลีลาเด็ดของคุณให้เขารู้ซะ แล้วภาพในหัวของเขาก็จะมีแต่หน้าคุณลอยวนเวียนอยู่ในนั้นค่ะ ห้า นะคะ อย่าให้เขามองคุณเป็นของตาย อีกเทคนิคนึงที่จะทำให้ผู้ชายอยากค้นหาสิ่งที่อยู่ในตัวคุณนั่นคือ เขาคิดว่าคุณไม่ใช่ของตายของเขาเลย ดังนั้นนะคะคุณสาวๆ หากต้องการให้ผู้ชายไม่เบื่อง่ายๆ หรือโหยหาคิดถึงคุณ ก็อย่าเผลอทำตัวให้เขามองว่าคุณเป็นของตายเด็ดขาดนะคะ ข้อที่หกค่ะ ทำเซอร์ไพรส์เล็กๆ การทำเซอร์ไพรส์เล็กๆ จะช่วยให้เขาปลื้มใจในการกระทำของคุณได้ค่ะ และจะตระหนักดีว่าคุณได้ใส่ใจเขามากแค่ไหน ซึ่งวิธีนี้คู่รักที่อยู่ร่วมกันมานานแล้วนะคะ ยิ่งต้องทำเลยค่ะ เพราะมันจะช่วยเพิ่มความหวานให้คู่ของคุณได้ไม่น้อยเลย เจ็ดนะคะ บริหารเสน่ห์ให้เป็นค่ะ สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลย นั่นคือเสน่ห์ที่อยู่ในตัวของคุณสาวๆ คุณก็แค่ต้องรู้จักใช้มันให้เป็น และหมั่นบริหารให้เขาตกหลุมรักคุณทุกๆวันค่ะ ก็จะช่วยให้เขาคิดถึงเพียงแต่คุณคนเดียว นี่เป็นเพียงวิธีหนึ่งเท่านั้นนะคะ ยังมีอีกหลากหลายวิธีเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของเรา อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง และกดถูกใจ เป็นกำลังใจให้เราผลิตคลิปใหม่ๆออกมาอีกนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก แกนเฮลตี้ ดอท คอม ด้วยค่ะ